ครับสวัสดีครับอันนี้ผมก็อยู่ที่ถนนกาญจนวนิชนะครับแถวน้ำน้อย ข้างหน้ามี ไฟแดงนะครับ traffic light น้ำน้อย เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านน้ำน้อยนะครับเลี้ยวขวาไปบ้าน พุทธเตาะนะฮะตรงไปก็จะเป็นสงขลานะครับ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตถนนหนทางนะครับทางไป วัดพุทธเตาะนะฮะตรงไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน ไปเจอถนนสงขลานาทวีนะ เอฟ ซี เอานะครับ รอไฟแดงเล็กน้อยนะครับ ไปทางโรงเรียน <coughs> หาดใหญ่นะครับพิทยาคมนะครับ <coughs> เอาแล้วครับไฟ <coughs> เขียวแล้วนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะ จากสี่แยกนี้ไปอีกแยกสี่แยกข้างในนะ ประมาณหกกิโลนะครับ เอฟ ซี <coughs> นี่นะครับ สาม ถนนชนบทนะครับ เป็นถนนชนบทนะครับสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับ เอฟ ซี นี่ มีการอัปเดตถนนหนทางนะครับ ซ้ายขวามีการขยายช่องทาง จราจร ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรู้สึกว่าจะมีการปรับพื้น ดินนะ ช่อง ขยายเลนนะครับ เป็นถนนชนบทนะครับ สามศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ข้างหน้าจะมีโรงเรียนโรงเรียนพิทยาคมนะครับต้องช้าๆหน่อยนะครับ วิ่งสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นที่สามารถตรงไปได้อำเภอนาหม่อมนะแล้วก็อำเภอจะนะได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เริ่มกิโลที่ อ่านี่ฮะกิโลที่หนึ่งนะของ ทางหลวงชนบทนะครับสามศูนย์ศูนย์ห้า ข้างหน้ามีป้ายโรงเรียนสีเขียว สะท้อนแสงนะครับนี่ครับเลี้ยวเข้าไปทางขวานะแต่เราไม่ได้เข้าไปนะสิ ตรงนี้มีการอัปเดตถนนใหม่นะครับได้ข่าวว่ามี ยางมะตอยใหม่นะสีแล้วก็มีเส้น ประ ที่สวยงามนะครับ ข้างหน้ามีการ เขาเรียกอะไรอะ ลดช่องทางนั่นสิ มีการก่อสร้างแล้วมีป้ายสีส้มนะเตือนเราอยู่นะครับ พยายามลดความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นได้ว่ามีคนใช้เส้นจรสัญจสัญจรฝั่งนี้เยอะนะ เอาละข้างหน้า คงจะมีการขยายสะพานหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ เอาละครับตรงไปนะฮะ ประชาชนก็อยู่กันห่างๆนะครับ เอาละ ไปเรื่อยๆนะขับรถขับลาในชุมชนก็พยายามวิ่งนะครับ สามสิบกิโลเมตรถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะมันจะปลอดภัยกว่านะครับ พยายามดูไฟท้ายคันข้างหน้านะ เส้นทึบตรงนะห้ามแซงนะฮะเส้นปะแซงได้ นี่มีคนเลี้ยวขวานะครับเสียต้องชะลอนิดนึง มันแคบอยู่แล้วนะฮะ ก็วันนี้ครั้งแรกที่มาอัปเดตถนนทางเส้น ถนนชนบทนะครับสามศูนย์ศูนย์ห้า นี่ฮะกิโลเมตรที่สิบเก้านะพุต่อนะฮะ บ้านพรุพรุพรุต่อ พอพานรอเรือรอลิงสละ ศพพอพานรอเรือสละอูนะพุต่อนี่ฮะวัดพุต่อเลี้ยวขวานะสองร้อยกิโลเมตรนะ ทุ่งใหญ่อีกสามร้อย เมตรนะ อ่าเราตรงไปนะเห็นได้ว่าถนนทางที่สวยงามนะครับเขียวขจี เอ้ายังไม่หลับที เอานี่นะครับเลี้ยวโค้งก็ระมัดระวังกันด้วยนะขับรถขับลาต้องคาดเบลนะ สงขลานะครับเหลืออีกยี่สิบแปดกิโลนะฮะถ้าเราไปเส้นนี้นะฮะ เราก็ตรงไปนะ ข้างหน้ามีกราฟิกไรท์นะสามสามแยกนะฮะ นี่ฮะ ทางเข้าบ้าน นายดานนะ สวนอาหารคูหอน หวนนะหวน ปกติปกติจะมีประชาชนนะครับ ชาวบ้านจะมาขายของนะ มี ผลไม้ผลไม้ นะ ตามซุ้มต่างๆนะวันนี้ก็ฝนตกนะก็ยังมีคนมาขายกันน้อยนะเสือ โค้งนี้พยายามสามสิบกิโลเมตรชั่วโมง นะฮะ ช้าๆ เส้นนี้จะมีชุมชนมุสลิมด้วยนะฮะ แถวบ้านแล้วเนาะ
ทรายขาว
บ้านสายขาวนะฮะ แล้วก็ ก่อนถึงบ้านสายขาวอ่ะ เกี่ยวกับเกอเตอร์ชื่ออะไรเนาะเกอ
ก่อนไปเลย
เออนั่นแหละอะไรนะ
น่องบัว
อ๋อหนองบัวนะฮะใช่ใช่ เราสามารถเข้าทางหนองบัวได้ด้วยนะอิสลาม หนองบัวนะ นี่นะทุกคน เห็นว่าต้นไม้เขียวขจีซ้ายขวาของเรานะฮะ ข้างหน้าจะมีลักษณะมี เริ่มจะมี เนี่ยสี่แยกนะนี่หกกิโลถึงแล้วนะจากสี่แยกน้ำน้อยมาถึงสี่แยกท่าข้ามตรงนี้นะฮะ เลี้ยวซ้ายไปอบตท่าข้ามเลี้ยวขวาไปตำบลพิจิตรนะครับเราขอตรงไปนะฮะ ชุมชนพยายามลดความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ ตรงไปก็เป็นบนพุ่ง ทุ่งหวังนะ เลี้ยวซ้ายสามารถไปถนนกาญจนวนิชได้นะพีหกกิโลนะ เอฟ ซี นี่บริเวณนี้จะทำอัปเกรดนะเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะ นี่ รอไฟแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายไปกาญจนวนิชนะครับหกกิโลนะ เลี้ยวขวาไป จะนะหรือว่านาหม่อมก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าไปมอนะถนน บุญกันนะ ผมขอตรงไปนะอีกหกกิโลจะไปถึง ถนนสงขลานาทวีนะฮะ อ่ะเขียวแล้วก็ไปต่อนะครับ เอฟ ซี ในเรื่องขับรถขับลาต้องพักผ่อนเพียงพอนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็ คาดเบลต์นะถ้าเป็น มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ โหนี่ฮะคนใช้สัญจรมา ตัดมาถึงเส้นนี้เยอะนะ เอานะฮะ ยี่สิบห้ากิโลนะถึงอำเภอเมืองสงขลานะแต่ว่าเราก็ไปตรงนะสิ วันนี้ผมอัพซื้อคนมาอัพเดทถนนทางนะ ถนนเส้น ถนนชนบทนะครับสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับ เอฟ ซี ก็ต้องดูเองนะ สามศูนย์ศูนย์ห้านะครับมันเหมือนลักษณะแบบ จังหวัดนั้นมีทุกจังหวัดมีเหมือนกันนะ เอฟ ซี เป็นลักษณะอบจก็เหมือนกันนะ ชื่อมันเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ทุกจังหวัด จะมีถนนของอบจเหมือนกันนะครับถนน ชนบทเหมือนกันนะชื่อเหมือนกันแต่ว่าคนละจังหวัดกันนะข้างหน้ามีโรงเรียนนะครับ เอฟ ซี พยายามวิ่งสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดนะฮะ คงจะไม่มีเด็กนะช่วงนี้ตอนเย็นแล้วนะ อืม อืม อีกใกล้ๆจะเข้าทางสู่หนองบัวนะ นี่บ้านหนองบัวนะเลี้ยวซ้ายไปนะสิ นี่ถึงไปแล้วนะข้างหน้าจะเป็นบ้านทุ่งหวังนะครับ ถนนเส้นนี้คงจะทำเสร็จแล้วนะทำใหม่แล้วเห็นได้ว่ามันใหม่อยู่นะครับ เอฟ ซี ดูเส้นจราจรนะยัง ใหม่อยู่นะครับ เอาละ ขับไปเรื่อยๆนะ จะมีความฟินความสวยงามในท้องถนนนะครับท่านนี้นะครับ ช่วงตอน ตีห้าหัวรุ่งนะจะสามารถออกกำลังกายปั่นจักรยานได้นะครับท่านนี้ เห็นหุบเขานะด้านขวาของเรานะ เอฟ ซี จะมองไม่เห็นนะครับ นี่ นี่ข้างหน้าก็มีการขยายช่องทางอีกนะฮะนี่ ให้มันกว้างไปนะ นี่นะเส้นนี้เป็นการอัปเดตถนนทางนะทำถนนด้วยนะครับ เอฟ ซี เป็นงานทำสองช่วงนะ นี่เป็นช่วงที่สองนะครับเป็นการขยาย เลนของจักรยานนะครับแล้วว่าจักรยานแล้วก็กับมอเตอร์ไซค์นะให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอฟ ซี เอาละครับเราก็ไปต่อไปนะครับอย่าลืมขับรถขับราต้องคาด belt นะครับมีใส่หมวกกันน็อก พักผ่อนให้เพียงพอไม่เล่นยาเสพติดนะครับ ไม่เครียดนะครับ ต้องมีสติอ่าเนี่ยข้อที่สำคัญนะต้องมีสติ อย่านอนนะในการขับรถนะ โอ้ยลำโพงไปเลยนะ นี่ ตรงไปนะเดี๋ยวเรามีความสวยงามเหมือนกันนะมีเขียวเขียวตลอดนะเส้นนี้ นี่ โอ้ย ลงเนินนะต้องช้าๆหน่อยนะ อย่าลืมก่อนออกจากบ้านนะพยายามเช็คเบรกเช็คน้ำมันให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าจะไม่ได้เป็นภาระของสังคมนะ ไม่ต้องไปตาม ไป หน่วยกู้ภัยนะมาช่วยหน่อยนะ พยายามเช็คน้ำมันเช็ค ระบบเบรกระบบไฟให้เรียบร้อยนะ บริเวณนี้มีไฟสองทางที่สูงเหมือนกันนะสิ ข้างหน้าคงเป็นบ้านทรายขาวของอิสลามนะ เส้นนี้รู้สึกว่ามัน work เนี่ยสำหรับที่คนจะต้องบายพาส อ้อมหรือว่าแบบมาท่องเที่ยวหรือว่ามา เยี่ยมญาตินะหรือว่ามาทำกิจกรรมมา ออกข้างหน้าจะมีไฟ follow นะไฟ สปอตไลท์นะเพิ่งสร้างใหม่ นี่หลายต้นเหมือนกันนะ ไม่ได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคงจะใช้ ไฟ แอล อี ดี นะส่วนมากเดี๋ยวนี้นี่ฮะ ตอนนี้เลยนะนี่ แอล อี ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับที่ผ่านมาด้วยนะหก ต้นนะ นี่ หากเราเลี้ยวขวาขึ้นไปนะจะมีซอยเข้าไปจะเป็นชุมชนของสายขาวนะ นี่ฮะตรงนี้เลยนะนี่ซอยนี้ฮะนี่ซอยนี้เลยแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคือ ผมขอ ถ้าตรงไปฝั่งนู้นจะเป็นลักษณะเป็นทุ่งวังนะผมขอวงเวียนไป ทางเส้นตรงนี้นะฮะสิ บ้านขุนทองกับบ้านไซครอบนะฮะ สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ตรงไปได้สิ ก็จะไปทางซ้ายก็ได้นะเราตรงไปทางนี้ก็ได้นะ ได้หมด ทุกเส้นสามารถไปถนน สงขลานาริวอา นวัดสงขลา นาทวีได้นะ เอฟ ซี เส้นนี้ตรงนี้จะผ่านชุมชนด้วยนะครับขับช้าๆหน่อย ลดความเร็วนะชุมชนนะครับระวังเด็กนะช้าๆหน่อยเขาเตือนนะป้ายจะเตือนเราตลอดเวลานะนี่บ้านไซครอบนะ เอฟ ซี ขับช้าๆนะ เผื่อมีใครเดินตัดหน้าเบื่อสุนัข นี่เราก็ช้าๆนะตามป้ายนะ มันจะเป็นหัวโค้งนะครับ เอฟ ซี อืม ตรงไปนะ เห็นว่าชุมชนก็จะมีการปลูกต้นกล้วยนะครับ ต้นสตอนะครับยางต่างๆนะผลไม้ผลละ ผลผักไอ้ผลรากไม้แต่ผล ผลไม้ต่างๆนะสิ ตรงไปนะ ด้านขวาของผมจะมีเนินนะเป็นเขาอยู่นะสิ นี่ฮะเลี้ยวซ้ายนะ บนนี้คงจะมีอากาศเย็นนะเพราะว่ามีต้นไม้ เยอะแยะนะคงจะประหยัด พลังงานไฟฟ้านะในการเปิดแอร์ ตรงนี้ผมวิ่งอยู่แล้วเป็นเนี่ยอย่างมาตอยนะมาเจอคอนกรีตนะ นี่ ข้างหน้าจะมีทางแยกนะเลี้ยวซ้ายไปสงขลานะเลี้ยวขวาไปทางจะนะนะอำเภอชนะนะ หรือว่าเราจะไปทางนาทวีก็ได้นะ เอาละ มีซอยนะมีซอย นี่ โอเค ขับช้าๆนะระวังเด็กเดินข้าม เนี่ยเขตชุมชนนะครับ ก็ขณะนี้เมื่อกี้ทางเข้ามาถึงตอนนี้ก็ประมาณสักสิบแปดนาทีนะ เอฟ ซี ประมาณสักสิบแปดนาทีก็ประมาณสักอืม สิบสองกิโลนะสิบสองถึงสามกิโลนะ เอฟ ซี ก็ประหยัดไว้เยอะนะสำหรับคนที่จะไป ทางผ่านหรือว่าต้องการพาทางลัด มาติดต่อ นี่ฮะเจอแล้วถนน สงขลานะฮะ นาทวีนะ เอฟ ซี ผมขอยูเทิร์นกลับนะนี่ จะมาเจอถึงบ้านนาทับนะ ข้างหน้าจะมีเซเว่นอยู่นะครับ ผมขอไปนาทวีนะ ไปจะนะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจช่อง Channel RL ด้วยในช่วงอัปเดตถนนหนทางนะครับ เส้นทางหลวงเส้น ถนน ชนบทนะครับสามศูนย์ศูนย์ห้านะ ขอบคุณนะครับ